ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรรวม ยี่สิบสาม คน มีนายบุญศรีชัยบุตรดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคม มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา ทำให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นได้ในตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีครูเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวก เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งผู้บริหารมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองให้สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการติดตั้ง Smart ที วี ในห้องเรียนทุกห้อง พร้อมทั้งกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุม ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่การใช้วิดีทัศน์ เพลง จากสื่อมีเดียต่างๆ เช่น YouTube หรือใช้เกมออนไลน์เพื่อการเรียนรู้เป็นต้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างสนุกสนาน สามารถเรียนผ่านการเล่นได้ และส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีในผู้เรียนอีกด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคม ได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ผสมผสานสื่อเทคโนโลยี ฮัก Model High Moral Unique Community and Genius Innovation Best Practice ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคม ได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ผสมผสานสื่อเทคโนโลยี ฮัก Model High Moral Unique Community and Genius Innovation H. High Moral ครูและผู้เรียนมีการนำหลักธรรมตามคำสอนของพระพุทธศาสนาตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นการพัฒนาพฤติกรรมของผู้เรียนตามหลักไตรสิกขา และการเป็นตัวอย่างที่ดีของครูผู้สอนตามหลักกัลยาณมิตรธรรมเจ็ด U Unique Community การนำเอกลักษณ์ของชุมชน ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวมาใช้ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยการพึ่งพาอาศัยกันและกัน ตามหลักบวร บ้าน วัด และโรงเรียน G Genius Innovation การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยสนับสนุนให้ครูมีความรู้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้สื่อ อุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา ผนวกกับการใช้แนวทางการสอนแบบ ที แพค ที่เน้นการสอนแบบบูรณาการหลักการสอน เทคโนโลยี และเนื้อหาองค์ความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ส่งผลให้โรงเรียนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น